โบยะที่ได้เห็นหน้าลินดาแมนจากที่เจ็บๆอยู่เขาก็ได้ดึงตึงเพื่อเก็บทรงเอาไว้พวกเขาได้ปะทะคารมกันเล็กน้อยตามภาษาโจทย์เก่าและลินดาแมนเขาก็ได้ตรงไปชำระแค้นกับอิมาอิที่มาทำร้ายรุ่นพี่เคนจิโร่ของเขาอิมาอิที่เห็นดังนั้นเขาจึงวิ่งไปหยิบท่อนเหล็กที่รถเตรียมที่จะหวดลินดาแมนแต่เขากลับถูกลินดาแมนซัดหน้าจนสะง่องลงไปภายในหมัดเดียวโบยะที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขารู้ซึ้งในพลังหมัดนั้นเป็นอย่างดีว่ามันรุนแรงแค่ไหนทางชาวแก๊งบูโซที่ทำอะไรไม่ได้เลยพวกเขาได้แต่ยืนช็อตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนกลับโบยะกับลินดาแมนก็ได้กวนตีนกันอีกเล็กน้อยแม่งแขวะกันไม่เลิกจริงๆคู่นี้เจอหน้ากันไม่ได้เลย <laughs> แล้วพวกซูซูรันก็กลับไปพร้อมกับชัยชนะกันอีกครั้งลินดาแมนได้เตือนมาโคว่าบูโซเซนเซนไม่ได้กระจอกอย่างที่คิดถึงจะล้มริวชินลงได้แต่ต่อไปถ้าไม่ระวังตัวโบยะอาจโดนเก็บได้อันนี้มีแอบเป็นห่วงทางด้านเด็กซูซูรันที่ยกขยงกันมาเพื่อดูการต่อสู้ของโบยะแต่พวกเขากลับไม่เจอใครเลยยาสึดะที่เห็นดังนั้นก็ถึงกับเซ็งเป็ดที่รู้ว่าเด็กซูซูรันที่แห่กันมานั้นก็แค่มาอยากดูคนเขาต่อยกันแก้เบื่อก็เท่านั้นเองโดนึกว่าจะมาช่วยไอเวนและเวลาก็ได้ผ่านไป2วันแล้วพวกฮิโรมิบอกว่ายังไม่เห็นวี่แววที่พวกบูโซจะเอาคืนเลยพวกเขายังบอกอีกว่าลินดาแมนก็ยังเฝ้ารุ่นพี่เคนจิโร่อยู่ที่โรงพยาบาลส่วนริวชินก็พ่ายแพ้ให้กับโบยะแล้วตอนนี้แก๊งบูโซก็เหลือผู้คุมกฎอีกแค่คนเดียวพวกเขาได้เจอกับยาสึดะและก็แปลกใจทรงผมใหม่ของเขายาสึดะเล่าว่าพอพวกเด็กซูซูรันที่แห่กันมาดูโบยะสู้ในวันนั้นแล้วไม่เจอใครพวกนั้นเลยแกล้งตัดผมของเขาแก้เซ็งล่อสแว่งไปข้างหนึ่งเลยเขาจึงให้ช่างตัดแก้เป็นทรงนี้มาให้เขายังบอกอีกว่าตอนนี้แก๊งฮารุมิจิก็ไม่เหลือใครอีกแล้วตัวเขาเองก็ตัดสินใจที่จะเป็นนักเลงเต็มตัวแล้วพร้อมกับควักบุหรี่ขึ้นมาสูบสำลักควันโชว์ไปหนึ่งทีโอ้กูจะรั่วพวกฮิโรมิเลยพูดปลอบใจว่าผมทรงนี้เท่ดีออกหากใครมาหัวเราะยาสึดะเพราะตัดผมทรงนี้พวกเขาจะเป็นคนจัดการมันเองต่อมาโบยะได้มาเห็นผมทรงใหม่ของยาสึดะเขาก็ถึงกับขำกิ้งทำให้ฮิโรมิโมโหเป็นอย่างมากทั้งๆที่ยาสึดะทำไปก็เพื่อหาทางช่วยโบยะจากแก๊งบูโซยังจะมาทำเป็นตลกอีกแล้วก็ผ่านไปอีก2วันยาสึดะนั้นได้ถูกแก๊งบูโซลักพาตัวไปทางด้านพวกฮิโรมิก็ถูกกลุ่มอันไซล้อมมาไว้ทางด้านลินดาแมนก็ได้มีชายปริศนาตามมาควักมีดเตรียมที่จะแทงเขาและทางด้านโบยะก็ได้มีคนของบูโซมาส่งข้อความว่าพวกเขาได้จับตัวยาสึดะเป็นตัวประกันไว้แล้วให้รีบมาตามนัดซะโบยะที่รู้ดังนั้นจึงโมโหมากที่บูโซเล่นรอบกัดอย่างนี้เขาจึงรีบไปช่วยยาสึดะโดยด่วนโบยะได้มาถึงโกดังชินเมจิรังของพวกบูโซแล้วเขาได้ถามหายาสึดะว่าอยู่ที่ไหนทางหัวหน้าใหญ่บูโซที่ชื่อคุโนะฮิเดโอมิก็ได้สั่งให้ลูกน้องพาตัวยาสึดะออกมาและใช้กำลังซ้อมโชว์โบยะและบีบบังคับให้โบยะคุกเข่าขอโทษพวกเขาซะและเอาเงิน1 ล้านเยนมาชดใช้ภายใน1อาทิตย์และด้วยฝีมือการต่อยตีของโบยะนั้นไม่ธรรมดาเขาจึงยื่นข้อเสนอให้โบยะมาเป็นขี้ข้าของเขาเพื่อโบยะกับพรรคพวกจะได้รอดกลับไปได้และแผนการกำจัดพวกฮิโรมิกับลินดาแมนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบลงภายในวันนี้ยาสึดะได้ส่งซิกให้โบยะรับรู้ว่าเขายังไหวไม่ต้องเป็นห่วงจัดการกระทืบพวกมันทุกตัวได้เลยโบยะเลือกที่จะสู้เขาได้เจอกับ13ขุนพลที่บูโซคัดมาเป็นอย่างดีเชดโด 13-1 ว่ะตัดมาทางด้านลินดาแมนที่ได้เจอกับมือมีดปริศนาหมอนั่นก็คือแฝดคนพี่ของตระกูลคุโน่ที่ฮิเดโอมิส่งมาดูเหมือนก็จะใช้มีดได้อย่างช่ำชองและได้ฟันลินดาแมนไปหลายแผลลินดาแมนได้ดักทางเขาได้และจัดการซัดหมอนั่นจนกระเด็นสะง่องลงไปรุ่นพี่เคนจิโร่บอกว่าเขารู้จักวิธีการของพวกบูโซดีเขาจึงรีบวิ่งไปบอกพวกซูซูรันปี 3ที่นั่งมั่วสุมอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งให้ไปช่วยโบยะที่โกดังชินเมจิหากโบยะพ่ายแพ้โรงเรียนซูซูรันได้โดนแก๊งบูโซถล่มยับอย่างแน่นอนตัดมาทางด้านพวกฮิโรมิเขาได้จัดการพวกริ้วล้อของบูโซจนเหลืออันไซผู้คุมกฎเพียงแค่คนเดียวมาโคที่รู้สึกเก็บกดเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่แพ้โบยะมาเขาก็ถูกคนอื่นกระทืบจนสะง่องมาตลอดเขาบอกว่าไอ้อันไซคนนี้กูเป็นคนขอจัดการมันเองมาโคได้บรรเลงเพลงมาใส่อันไซนั้นจนแทบสะง่องผมก็ได้บอกมาโคว่าอย่ามัวแต่เล่นให้รีบๆจัดการเจ้านาซีนั้นซะอันไซที่ได้ยินอย่างนั้นอยู่ๆเขาก็มีแรงฮึดคว้าท่อนเหล็กหวดไปที่มาโคมาโคก็ได้หยิบเหล็กป้องกันเอาไว้ในขณะที่เขากำลังจะสวนคืนอันไซก็ได้พลาดสะดุดพวกตัวเองที่นอนอยู่หัวของเขาได้ไปกระแทกกับเสาปูนจนสะง่องลงไปแล้วมาโคก็ชนะไปแบบงงๆอี้หยังวะนั่นจึงทำให้มาโคหัวร้อนหนักไปมากกว่าเดิมอีก <laughs> ฮิรุมิได้ถามข้อมูลพวกริ้วล้อที่เหลือจนได้ความว่าโบยะกำลังช่วยยาสึดะอยู่ที่โกดังชินเมจิเขาจึงรีบวิ่งตามไปช่วยตัดมาทางด้านริวชินที่ยืนดูการต่อสู้ของโบยะอยู่นั้นเขาวิเคราะห์ว่าโบยะยังไม่แสดงฝีมือที่แท้จริงออกมาและตอนนี้เขาก็รู้สึกสับสนกับแนวทางของแก๊งบูโซที่เป็นอยู่ทางพวกฮิโรมิที่มาถึงหน้าโกดังแล้วเขาก็มัวแต่หารือกันอยู่ว่าจะบุกกันยังไงและแล้วพวกเด็กซูซูรันที่แห่ยกขยงกันมาเพื่อถล่มแก๊งบูโซก็ได้มาถึงพอดีพวกเขาจึงพากันบุกเข้าไปที่โกดังพร้อมกันตัดมาทางด้านฮิเดโอมิเขาโมโหมากที่ขุนพลทั้ง13คนที่เตรียมเอาไว้สำหรับรับมือกับลินดาแมนถูกโบยะจัดการซะเรียบทันใดนั้นพวกซูซูรันก็ได้เปิดประตูโกดังบุกเข้ามาฮิเดโอมิที่เห็นท่าไม่ดีเขาจึงจับยาสึดะขู่ที่จะแทงและนั่นดูเหมือนจะทำให้พวกซูซูรันเริ่มเดือดกันไปมากกว่าเดิมอีกริวชินจึงให้ฮิเดโอมิหนีออกไปทางประตูหลังของโกดังพร้อมกับให้ขุนพลคนสนิททั้งสองคนของเขาติดตามไปด้วยเดี๋ยวทางนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองเมื่อฮิเดโอมิออกมาจากโกดังได้แล้วเขาก็ได้ถูกขุนพลทั้งสองหักหลังซัดเข้าไปที่ท้องของเขาขุนพลทั้งสองบอกว่าพวกเขาเคารพแค่คุณริวชินเท่านั้นและไม่ขอฟังคำสั่งของคนที่ทิ้งพวกพ้องอย่างแกและเขาก็รีบกลับเข้าไปที่โกดังฮิเดโอมิที่ยังไม่รู้สำนึกนั้นเขาก็ลุกขึ้นรีบวิ่งหนีต่อไปแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ถูกยามาสกิขับมอเตอร์ไซค์ชนจนกระเด็นสะง่องลงไปนอนกับพื้นแผลนี้ก็เพื่อแก้แค้นให้กับบันโดและเซนดะเท่านี้เขาก็จะได้มีหน้าไปพบกับพวกพ้องของเขาเสียทีตัดกลับมาทางด้านริวชินเขาได้ปล่อยตัวยาสึดะให้กลับคืนไปให้พวกซูซูรันและตอนนี้ก็ถึงคิวของเขาที่ต้องลุยบ้างเสียแล้วพวกซูซูรันเตรียมที่จะลุมกระทืบริวชินอยู่นั้นโบยาก็ได้แย้งว่าพวกเราจะไม่ทำแบบนั้นพวกนายออกไปรอข้างนอกกันก่อนเดี๋ยวเขาจะตัดสินตัวต่อตัวกับริวชินเองนี่วิถีของลูกผู้ชายมันต้องเป็นแบบนี้ ในระหว่างที่พวกเขาแลกหมัดกันได้สักพักหนึ่งโบยะก็ได้ขอเวลานอกสูบบุหรี่สักมวนโบยะเขาได้บอกว่าเขาเป็นพวกไม่ชอบเอาเปรียบคู่ต่อสู้หากคู่ต่อสู้ใช้มือเปล่าเขาก็จะใช้มือเปล่าสู้หากคู่ต่อสู้ใช้ดาบเขาก็จะใช้ดาบสู้กลับไปเขายังบอกอีกว่าเขาจะสอนริวชินให้รู้จักโลกใบนี้ว่ายังมีคนที่เก่งกว่าริวชินอีกหลายเท่าและพวกเขาก็เริ่มแลกหมัดกันอีกครั้งพวกเขาได้ยืนโซตัวตัวกันอยู่พักใหญ่จนริวชินถึงกับเลือดอาบหน้าแล้วสุดท้ายโบยะก็เอาชนะริวชินลงได้สำเร็จโบยะได้เปิดประตูโกดังออกมาพวกซูซูรันก็พากันเฮลั่นกับชัยชนะครั้งนี้และวิ่งมาแสดงความยินดีกับเขาทางด้านขุนพลทั้งสองก็ได้รีบวิ่งเข้าไปในโกดังเพื่อช่วยประคองริวชินเอาไว้ริวชินก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นแทบไม่มีโอกาสได้ใช้มือใช้เท้าเลยคิดแล้วมันก็น่าหัวเราะและเขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไปอย่างราบคาบทางพวกซูซูรันก็พากันกลับไปพร้อมกับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดขอคนละ1ไลค์1 Subscribe กันด้วยนะครับขอบพระคุณครับ